โอเคครับ สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่กับช่องราเว็คนะครับ วันนี้ผมจะมาบอกทุกคนนะครับสำหรับมือใหม่ที่อยากเล่นโปรใน Roblox นะครับผมก็จะมาสอนทุกอย่างเลยนะครับผมสำหรับมือใหม่นะครับที่อยากเล่นโปรใน Roblox เป็นนะครับ Android กับ iOS นะครับผมสามารถเล่นได้ทุกรุ่นทุกมือถือเลยนะครับผมโอเค ขั้นตอนแรกนะครับผม วิธีเล่นโปรนะครับ นี่นะครับ ขั้นตอนที่1นะครับ ต้องมีตัวรันนะครับ ตัวรันโปรเดลต้านะครับวิธีโหลดตัวรันโปรเดลต้านะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ ส่วนตัวนี้เป็นตัวรันตัว Roblox ธรรมดานะครับ ตัวนี้คือตัวรันโปร Roblox Delta นะครับวิธีดาวน์โหลดตัวรันโปรนะครับ ก็คือให้ทุกคนเข้ามาในช่องของผมนะครับแล้วก็สำหรับใครที่เป็น iPhone นะครับ สามารถมาดูคลิปนี้ได้นะครับ พร้อมสอนโหลดนะครับนี่ส่วนคลิปนี้ก็เป็นคลิปแจกตัวรันล่าสุดนะครับ แล้วก็สำหรับ Android นะครับนี่นะครับ เป็นคลิปนี้นะครับ สามารถมาดูผมสอนดาวน์โหลดได้เลยนะครับผมก็สอนดาวน์โหลดไปแล้วนะครับผมสำหรับคลิปสอนดาวน์โหลด Android นะครับ ก็จะเป็นคลิปนี้เลยนะครับผมก็สอนไว้แล้วโอเค ขั้นตอนที่2นะครับสำหรับการเล่นโปรมือใหม่นะครับผมโอเค ก็คือต้อง get key ตัวรันครับ โหลดมาแล้วต้องไป get key นะครับ ก็คือมาดูคลิปนี้นะครับผมสอน get key ตัวรัน Delta X นะครับผมนี่คลิปนี้นะครับขั้นตอนที่3นะครับผมวิธีหาสคริปต์นะครับผมหาสคริปต์ให้ทุกคนมาดูช่องของผมเหมือนเดิมนะครับ ใครอยากเล่น map อะไรก็มาหาสคริปต์ map นั้นเลย สมมติว่าผมอยากเล่น map Blue Spin นะครับ ก็มาเอาสคริปต์ใน map ในคลิปนี้เลยถ้าใครอยากเล่น map อื่นนะครับ ก็เลื่อนหาดูนะครับ นี่นะครับ map ปลูกผักก็สามารถเลือกชมกันได้เลยนะครับ เพราะว่าสคริปต์มันมีเยอะมากเลยนะครับ โอเค ใครอยากเล่น map อะไรก็เอาสคริปต์ map นั้นไปนะครับ แต่ว่าแบบสมมติว่าอยากเล่น map ปลูกผัก แต่ว่ามาเอาสคริปต์ map โลกูนไปใส่ใน map ปลูกผักไม่ได้นะครับผมไม่ได้นะ ต้องไปเอาสคริปต์ใน map ปลูกผักเท่านั้นนะครับผมโอเค นี่นะครับ map รถไฟอะไรก็มีนะครับ มีเยอะมากเลยนะครับ โอเค ขั้นตอนที่ 4 นะครับ ก็คือวิธีการวางสคริปต์นะครับผมก็เห็นคอมเมนต์มาเยอะมากนะครับ เห็นว่าวางสคริปต์กันไม่ได้เยอะเลย โอเค ผมก็จะมาสอนวิธีการวางสคริปต์กันเลยนะครับโอเคนะครับ เมื่อเราเอาคีย์มาแล้วนะครับ ให้ทุกคนใส่เลยนะครับ นี่ แล้วก็กดตรงนี้นะครับนี่ครับ แล้วก็จะสามารถใช้ตัวรันได้ปกติเลยนะครับนี่ นี่นะครับ ตัวรันของเราก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับผม โอเค ขั้นตอนต่อไปให้ทุกคนไปเอาสคริปต์นะครับผม ผมก็จะมาสอนวิธีการวางสคริปต์กันเลยนะครับ นี่นะครับผมก็จะเป็นสคริปต์ map ตกปลาของผมนะครับ ทุกคนก็ใช้ไม่ได้นะครับผม ให้ทุกคนไปดูคลิปที่ผมแจกไว้นะครับสำหรับใครที่อยากเล่น map อะไรก็ไปเอาสคริปต์ map นั้นมานะครับ ที่ผมแจกนะครับ ส่วนตรงนี้เป็นสคริปต์ของผมนะครับ โอเค แล้วก็กดคัดลอกนะครับผม กดคัดลอกสคริปต์มาแล้วก็เข้า map นะครับ เมื่อเข้า map มาแล้วนะครับนี่ ให้ทุกคนกดวางสคริปต์นะครับ วิธีวางสคริปต์ให้กดตรงนี้นะครับนี่ กดครั้งเดียวเลยนะครับผม แล้วก็กดอนุญาตให้วางนะครับผม นี่นะครับ แล้วก็รอสักครู่นะครับผม นี่นะครับผมสคริปต์ของผมก็ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่นะครับผม เดี๋ยวผมจะลองเปิด auto farm ให้ดูนะครับ นี่เห็นไหมมันก็จะวาร์ปมาตกปลาให้เลยนะครับนี่ โดยที่ผมไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ นี่นะครับ ก็ชิวๆนะครับผมใช้โปรแล้วก็กดเปิด auto farm ไว้นะครับนี่ มันก็จะตกปลาให้ชิวๆเลย แบบที่เราไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับ เปิดเกมไว้เฉยๆนะครับ ให้มันตกปลาเองนะครับผม นี่ แล้วก็ฟังก์ชันมีเยอะแยะมากมายเลยนะครับสำหรับการทำอีเวนต์สำหรับอะไรพวกนี้นะครับ ก็มีทั้งหมดเลยนะครับ นี่นะครับผมก็มาสอนวิธีการใช้โปรนะครับผมใน Roblox นะครับสำหรับมือใหม่นะครับ ก็มาสอนวิธีการวางสคริปต์ด้วยนะครับ เป็นตัวอย่างนะครับผมเดี๋ยวผมจะลองวาร์ปให้ดูนะครับวาร์ปนี่นะครับ ทุกคนดูนะครับ ผมอยู่ตรงนี้นะครับนี่อยู่ตรงห่วงยางนะครับ แล้วผมก็จะเปิด auto farm เห็นไหมมันก็จะวาร์ปมานี่เลยนะครับ มาวาร์ปมาฟาร์มให้เราเลย โอเคนะครับผมสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับผมก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับผมด้วยนะครับผมก็มาสอนวิธีการเล่นโปรใน Roblox สำหรับมือใหม่นะครับผมสำหรับคนที่เล่นเป็นแล้วน่าจะรู้อยู่นะครับผมก็ผมมาสอนสำหรับมือใหม่นะครับผมแล้วก็มาสอนวิธีการวางสคริปต์นะครับ ก็คือเห็นคอมเมนต์หลายคอมเมนต์มากนะครับ บอกว่าวางสคริปต์ไม่ได้นะครับ โอเค ผมก็มาสอนวางไปแล้วนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอ